ลืมถ่ายนะครับ เกือบเกือบไปเหมือนกัน เมื่อกี้ก็ยกยกจากตรงนี้ขึ้นมานี่นะครับ ก็สูงอยู่นะ
มา
อันนี้ก็เป็น อี พี สองนะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลงต่อสองอย่างเลย
ได้มาเลย มาครับมา
นี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขายกเขาจะยกนะครับ จะยก ตัวนี้ย้ายมาฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีนะ วันนี้ฟ้าสวยมากนะท้องฟ้า
ลาพอพอพอตอนนี้ก็ตันแล้วเนี่ย
เหลือสิบหก สิบสี่ตัน
ลงมามันเหลือจะติมตันเลย
เนี่ยเหลือสิบตันแล้ว
นิ่งไว้ก่อนละอ่ะ
นี่ก็ น่าจะเสร็จไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อเขาจะมี จะมีไอ้ตัวกลางนี่อีกแล้วก็ตัวที่วางริม ริมเมื่อกี้นี้ก็อีกตัวหนึ่งนะ จะมีอีก สองตัว เดี๋ยวมาต่อกันนะ น่าจะเป็น เอ่อพรุ่งนี้เช้านะ ก็มารอดู ส่วน อันนี้ก็ น่าจะหมดแล้วเพราะว่าเขายกวางแล้วก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวมาต่อให้นะครับ โอเค ก็มาแล้วนะครับมาต่อกัน นี่อันอันที่สองนะ มันก็จะมีเสียงวอที่เขากดอยู่เรื่อยๆนะครับ อาจจะรบกวนบ้างนะครับก็ขออภัยด้วย เนี่ยก็น่าจะ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวมาต่อ มาแล้ว ก็พร้อมแล้ว ขวาว่าสัน ไอ้จริงมันซ้ายนะครับ เขาสั่งผิด ของก็หนักประมาณ ยี่สิบสามตันนะ นี่ก็ เหมือนจะเสร็จแล้วนะ เมื่อวานนี้ก็ ตัวนี้ แล้วก็เมื่อเช้าตัวนี้ แล้วก็ตอนบ่ายก็ตัวนี้นะ นี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวน่าจะ
ขวาจะนี้ แต่คนนั้นหายไป
ต่อจาก ต่อจากคลิปที่แล้วนะ
เดี๋ยวนะ ไอ้เอามาล่อดึงจะเข้ากัน
อืมก็เขาตัด เขาจะแต่งให้มัน ให้มันเข้าได้นะ เดี๋ยวก็จะได้มายกจัดใหม่นะ คลิปนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะ มันก็อีกนิดเดียวก็เอาลงแล้วนะ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนกับ กับบรรยากาศนี้เนาะ <laughs> มันก็ไม่บรรยากาศดีเท่าไหร่หรอก เออ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ